อภิเชษมองหาเพื่อนครับเปิดตัดกลางเอกชัยจับบอลได้จังหวะแรกครับโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้ครับโดนสกัดแล้วเป็นจุดโทษครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับโอ้โหเป็นวาเลรี่เฮียกเนี่ยมีบรรดาแก้วน้ำน้ำแข็งปาลงมาสนามกันเพียบครับจังหวะนี้
นี่ครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับจังหวะถือว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับจังหวะ เหมือนจะเสียบเข้ามาโดนบอลนะครับ แต่อาจจะอยู่ในมุมของผู้ตัดสินเลยครับก็
ก็ครบแล้วนี่ครับ
พอได้จุดโทษนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าบุรีรัมย์จะ
เอโกล่า ถอยเท้าจังหวะนี้เลือกยิงมุมซ้ายครับโอ้โหแล้วก็ไม่เหลือครับสามประตูต่อสองครับ โอ้โหเกมพลิกไปพลิกมาจนสุดท้ายนี่กลายเป็นบุรีรัมย์ครับนำสามสอง ว้า
นี่ครับเอควัลล่าเฮอร์แมนครับสุดท้ายก็สามารถทำประตูนี้ครับให้บุรีรัมย์ชนะบางกลาสไปสามประตูต่อสองนะครับน่าจะจบสกอร์นี้เลยครับดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ
โหแล้วก็ บริเวณ ข้างสนามครับบรรดากองเชียร์ก็ไม่พอ